เฮ้ย หายใจโล่งกันไปสักทีนะเพื่อนๆนะ หลังจากที่เราได้ชมมิวสิกวิดีโอของ Blackpink Blackpink Venom ผ่านไปแล้วนะกับความรู้สึกที่ เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยทีเดียว หลังจากที่ต้องรอคอยมานานแสนนานนะ ในที่สุดสี่สาว Blackpink ก็คัมแบ็กสักทีนะ ก่อนที่เราจะได้ชมมิวสิกวิดีโอนะ Blackpink ก็มี live stream นะ 1 ชั่วโมง Blackpink มาในชุดน่ารักน่ารักสบายๆนะ ทุกคนใส่กางเกงยีนน่ารักมากเลยนะเพื่อนๆ แน่นอนว่าแฟชั่นกางเกงยีนก็ยังคงเป็นอมตะต่อไปนะ มิวสิกวิดีโอที่เราดูนะ มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า เรากำลังดูภาคต่อของ ดูดูดู How You Like That ผ่านไปแล้วนะ หลังจากที่เราดูมิวสิกวิดีโอนะ มิวสิกวิดีโอก็เปิดให้ชมเผยแพร่ครั้งแรกตอนเที่ยงคืนนะเพื่อนๆ ตอนเราทำวิดีโอก็ผ่านไป1ชั่วโมงนะ หลังจากที่เรากลับไปดู ปรากฏว่า 1 ชั่วโมงนะ กับ 11 ล้านวิว ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะเนี่ย แม่สาวน้อยทั้ง4ของพวกเราเปิดตัวมากับเจนนี่นะ มาในชุดสีแดงแรงฤทธิ์มากๆเลยนะเพื่อนๆ ชุดเธอสวยมาก ดูแล้วมันทำให้เรานึกถึงมังกรหยกสมัยก่อนจริงๆเลยนะเพื่อนๆ ไม่แน่ใจบางคนยังจำได้หรือเปล่าเนาะ ถัดมามาดูพี่จีซูนะ กับทรงผมน่ารักคิคุ มองแล้วนางเอกนางเอกนะ อยากจะบอกว่า นางพญาผมขาวก็มา พี่จีซูคือสวยมากๆ สวยจริงๆ มาถึงสาวน้อยมหัศจรรย์กับฝั่งตะวันตกนะ มิวสิกวิดีโอจะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะ จะมีส่วนหนึ่งให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังอยู่ในฝั่งเอเชีย อีกมิวสิกวิดีโอหนึ่งก็เหมือนกับเรากำลังอยู่ฝั่งตะวันตกนะ ลิซ่า สาวน้อยคนสวยคนเก่งของพวกเรานะ ก็ยังคงความน่ารักสดใส และก็ความเท่เหมือนเดิม โรเซ่ โรเซ่มาในความรู้สึกลึกลับ เศร้า น่าค้นหา ขนาดโรเซ่ร้องไห้ยังสวยเลยนะเพื่อนๆ มิวสิกวิดีโอเต็มๆนะ เพื่อนๆสามารถไปหาชมกันได้นะ Blackpink Official นะจ๊ะ ยังไงก็แล้วแต่เตรียมเงินกันไว้ให้ดีๆนะ World Tour จะต้องประกาศตารางเร็วๆนี้แน่นอนนะเพื่อนๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า